ช่องเจ็ดสี ร่วมกับบริษัท aicamarin พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชน นิตยสาร Real Parenting รายการ
เรื่องเด็กๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเรื่องเด็กๆ
รายการที่มีแต่รอยยิ้มความสุขสนุกสนาน
แถมยังได้สาระความรู้มากมายแบบเด็กๆ นอกห้องเรียนและหลังเลิกเรียนด้วยครับ
เพื่อนๆครับวันนี้แขกรับเชิญของเราครับ จะไม่เหมือนครั้งไหนๆเลยใช่ไหมพี่โอม
ใช่แล้วครับ
เพราะว่าเขาส่งไปรษณียบัตรเข้ามาชวนเรามาเที่ยวที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ
และที่สำคัญนะครับ เขาก็จะเป็นคนพาเราสองคนไปเที่ยวอีกด้วย
ใช่แล้ว
พี่ว่าเดี๋ยวเรามาเจอเขากันเลยดีกว่านะ
โอเคครับ
จูเนียร์ครับ
อยู่ไหนอ๋อมาแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่จูเนียร์ครับ วันนี้พี่จูเนียร์จะพาพวกผมสองคนไปเที่ยวที่ไหนครับ
ในตลาดนะครับ ไปทำกิจกรรมนักสืบสายน้ำครับ
โอ้โห แล้วมันคืออะไรครับ
อยากรู้ใช่ไหม
อยาก
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปดูกันเองครับ
โอเค ไปดูกันเองสนุกแน่นอนครับ ชวนเพื่อนเที่ยว
สนับสนุนโดย โฟโมสมินิ
พี่จูเนียร์หยิบไม้พายมาอย่าบอกนะวันนี้จะพายเองเหรอพายได้
เรือลำยักษ์อย่างนี้เนี่ยนะครับ
แน่นอนอยู่แล้วบ้านผมติดคลองผมก็ต้องพายเรือเป็น
แล้วนี่พายไหวอะครับคนเดียว
เดี๋ยวผมจะให้คุณลุงชวนไปอีกคนครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราไปกันสามคนเดี๋ยวอันตราย
ใช่
อ๋ออยากขึ้นแล้ว โอเคนะ ไปเลย ลุงโยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราขึ้นเรือกันเลยดีกว่า
ใช่ครับ ขึ้นเรือเลยครับ
นั่งได้ตามสบายเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
โอ้โห ตอนนี้นะครับเรากำลังจะออกเรือกันแล้ว ไปกันเลย
มีปลาอย่างนี้ก็ต้องมีขายอาหารปลาสิครับ
ครับมีครับเตรียมมาให้แล้วครับ
เอาเลยครับตอนแรกนึกว่าอดอีกซะแล้วเพราะออกเรือมาแล้วได้
นี่พวกเรานั่งกันมาเนี่ยรู้ไหมเรือที่นั่งเนี่ยเรียกว่าเรืออะไร
เรือไม้
ไอ้เรือไม้เรือทำด้วยไม้ใช่แต่ชื่อของมันน่ะเรือที่เรานั่งนี่เขาเรียกว่าเรือมาด
เรือท่องเที่ยว
เรือมานี่จะเป็นเรือขุดนะครับ
มาดเรือมาด
ครึ่งอะไรครับ
เรือมาด
จะเป็นเรือขุดก็คือทำจากต้นไม้ทั้งต้น
ขุดจากต้นไม้ทั้งต้น
ต้นเดียว
เรือนี้ทำมาจากต้นอะไรครับ
ต้นตะเคียนนะครับส่วนใหญ่ใช้ต้นตะเคียนเพราะไม้ตะเคียนเป็นไม้ที่ทนเราพายมาในคลองจะเห็นว่าสองฝั่งนี้จะมีบ้านคนอยู่เห็นไหม
ครับ
สมัยก่อนนั้นไม่มีน้ำประปาการใช้น้ำต้องใช้น้ำในคลอง
แล้วน้ำแบบนี้ไม่สกปรกเหรอครับ
ไม่สกปรกสมัยก่อนน้ำสะอาดมากแต่ตอนนี้มันเริ่มสกปรกเราเลยต้องช่วยการรักษาความสะอาดโดยที่ตลาดของเราจะมีเก็บขยะในคลองด้วยเห็นว่าคลองเนี่ยนอกจากเขาจะอยู่ริมคลองแล้วใช้น้ำในคลองแล้วก็พายเรือในคลองไปมาหาสู่กันโดยใช้คลอง
แล้วเขาใช้น้ำแบบนี้กินกันเลยเหรอครับ
น้ำกินเขาจะต้มซะก่อนเขาจะแกว่งน้ำส้มให้ใสแล้วต้มก่อนหรือไม่ก็ต้องรอน้ำฝนไว้
อยากรู้เหมือนกันไหมครับว่าน้ำสะอาดแค่ไหน
อยากมาก
อยากครับ
พอเราไปทำกิจกรรมนักสืบสายน้ำนะครับเดี๋ยวก็รู้เองว่าน้ำสะอาดแค่ไหน
เห็นไหมเนี่ยลำนี้
สวัสดีครับ โอ้โหขายอะไรครับ
ครับขายอะไรครับ
ขายขนมขายขนม
โอ้โหขายดีๆนะครับ คุณลุงครับนี่เขาแบบเราพายไปเขาก็พายขายของกันอย่างนี้เป็นประจำเลยเหรอ
ใช่ส่วนใหญ่แล้วก็เขาจะใช้ เรือขายของด้วยวันมีตลาดน้ำก็จะมีเรือมาขายของเยอะหน่อยการเอาเรือวิ่งเนี่ยมีหลายวิธีใช่ไหม อันนี้เรียกว่าพายแต่ถ้าไม่ใช่พายใช้แจวก็ได้ วิธีให้เรือวิ่ง
ผมว่านะใช้แบบพายดีกว่านะเพราะว่าจะไม่ทำเกิดแบบอันตรายให้ปลา
กับป่าใช่
ถ้าเป็นเครื่องแล้วปั่นที
แจวก็จะเร็วกว่า
อ้วกขาด
เสียงไม่ดัง
แล้วก็ไม่ต้องมีควันมีน้ำมันอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่สถานที่เขาดูแลรักษาต้นน้ำลำคลองครับเพื่อว่าจะให้ลูกหลานอย่างพวกเราอย่างเงี้ยครับได้ดูได้ใช้กันต่อไปครับ
นี่เป็นเหมือนถนนเลยนะครับเนี่ย
นะ
โอ้โห เป็นแยกๆเลย
เขาเรียกสี่แยกตรงนี้สี่แยกเรียกว่าสี่แยกคลองบางพรม
เพื่อนๆดูสิครับมีเรือกันทุกบ้านเลยครับก็เหมือนเราครับมีรถกันทุกคนเลย
ทำไมต้องมีที่กั้นแบบนี้ด้วยครับ
เพราะเขาไว้กั้นขยะครับไม่ให้ขยะเข้ามาครับคือขยะเนี่ยมันจะลอยเหนือน้ำใช่ไหมครับเขาก็กั้นตรงเหนือน้ำอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ อ๋อ
อย่างซอยในคลองเนี่ยเขาเรียกลำปะโดง
ลำปะดุง
อันนี้เราเริ่มเข้าลำปะโดงเพื่อจะไปบึงบัวนะครับเรา
ซอยบึงบัว
นี่บัวใช่ไหมครับนี่ไงบัว
เห็นบัวแล้ว นี่ก็บัวสังเกตเราจะมีต้นไม้ข้างทางเรื่อยๆ
รู้ไหมครับว่าเขาปลูกไว้ทำไม
ปลูกไว้
เอาไว้กันน้ำท่วม
การตลิ่งพังอย่างเงี้ยครับเขาเรียกตลิ่งครับ
แล้วตะลิ่งแปลว่าอะไรครับ
ตลิ่งเนี่ยมันจะมีเฉพาะในบริเวณที่มีน้ำเยอะๆพื้นที่ที่มีน้ำพื้นดินที่เหนือน้ำขึ้นไปเราเรียกว่าตลิ่งถ้าใกล้น้ำเรียกตลิ่งมันเตี้ยไม่ชันแต่ถ้าสูงไปเรื่อยๆเขาเรียกตลิ่งชัน
เนี่ยครับต้นไม้ก็จะมีรากยึดเกาะนะครับไม่ให้ตลิ่งพัง
บึงบัวนี่จะเป็นที่ที่เราจะรู้เรื่องพืชน้ำเรื่องสัตว์น้ำสิ่งที่อยู่ในน้ำนะครับ
บัวตรงนี้จะเป็นบัวหลวงครับ
บัวหลวงนะ
ตอนนี้นะครับเราเข้าเขตบึงบัวกันแล้วนะครับ
เย้ เพื่อนๆเคยจะเห็นดอกบัวที่อยู่ใกล้ๆอย่างนี้นะครับ
เห็นไหมมันจะเล็กๆมันจะแหลมๆก่อนยังไม่บานมันจะโตขึ้นเรื่อยๆ
ถ้าบานก็จะเป็นแบบนั้น
พอบานเป็นแบบนั้นพอบานเสร็จแล้วมันก็จะโรย
ใบทุกใบอย่างเงี้ยครับเวลามีน้ำหยดลงไปอย่างเงี้ยครับมันจะมีน้ำกลิ้งอยู่ครับ
ใช่ครับ
ที่มันกลิ้งเพราะว่ามันจะมีเป็นขนๆอยู่ครับขนเล็กๆ
นี่เรามารู้จักบัวกันหน่อยนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนนักสืบสายน้ำ
บัวที่อยู่ในบึงนี้เป็นบัวหลวงหรือบัวบูชาพระ มีลำต้นอยู่ในน้ำ มีใบและดอกโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำ เมื่อดอกบานเต็มที่ก็จะมีแมลงมาผสมเกสร จากนั้นกลีบก็จะร่วงโรย เหลือแต่ส่วนฝักของเม็ดบัว ซึ่งเราสามารถนำมากินได้ ส่วนวิธีกินนั้นก็ต้องให้พี่จูเนียร์ช่วยอธิบายแล้วล่ะครับ
วิธีกินนะครับเอาเล็บเจาะแล้วก็แกะออกมา
กินทั้งเม็ดเลยเพื่อมีประโยชน์ต่อร่างกาย
อร่อยอะเพื่อนๆรสชาติหวานมันเลยนะ
เนี่ยครับเวลาเราจะเก็บอันนี้ครับฝักบัวเนี่ยครับก็เก็บให้แบบยาวยาวๆหน่อยครับ
ครับ
แล้ววิธีหักนะครับหักไปเลย
โอ้ย เราก็พายเรือดูมาแบบเยอะแล้วพวกผมก็อยากไปทำกิจกรรมแล้วครับ
ใช่ครับอยากเป็นนักสืบสายน้ำแล้วครับ
ใช่ครับต้องไปทำอะไร
ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้ครับ
ไปเลยดีกว่า
ไปเลยครับ
ถ้าฝุ่นเข้าตาควรจะทำยังไงดีล่ะ แหมคันก็คัน เจ็บก็เจ็บ
โอมคุณแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยกำลังจะมาทำบัวลอยกัน
ลูกกลมๆแบบนี้ว่ามันธรรมดาเกินไปอะครับ
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ตักใส่ถ้วยทานได้เลย
เราคุยกันมานานนะครับเราไปลงมือกันเลยดี
โอเคเลยครับ
โอเคครับ เรื่องเด็กๆ เรื่องเด็กๆ
ถ้ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าตา น้องๆ ห้ามขยี้ตาเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะจะยิ่งทำให้สิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นเข้าไปลึกกว่าเดิม หรืออาจจะบาดเนื้อเยื่อตาได้ วิธีที่ถูกต้องก็คือ ให้กระพริบตาทีๆ แต่ถ้ายังไม่ดีขึ้นก็ลองลืมตาในน้ำสะอาดดูนะครับ
ชวนเพื่อนเที่ยว
สนับสนุนโดยผ้าอ้อมมัมมี่โปโกแพนเอ็กซ์ตร้าซอฟ
ไปเราจะไปดูเตรียมอุปกรณ์ไปดูอุปกรณ์นักสืบสายน้ำกันนะครับเอาลงนั่งลงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนว่าเครื่องมือที่จะใช้ในการทำนักสืบสายน้ำนั้นมีอะไรบ้าง
แล้ว
เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่หนุ่มๆจะแปลงร่างเป็นนักสืบสายน้ำกันแล้ว แต่ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับอุปกรณ์สำหรับนักสืบกันก่อนครับ ซึ่งได้แก่ สวก กะละมัง แก้วน้ำพลาสติก ช้อน แว่นขยาย คู่มือหาชื่อสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่ในน้ำ และตารางคะแนนเพื่อวัดค่าความสะอาดของแหล่งน้ำในบริเวณที่เราทำการสำรวจครับ
ผมสงสัยถ้าเกิดสมมติจับแมลงขึ้นมาตัวนึงครับแต่เราแบบ ในเนี้ยที่เราลงคะแนนเนี่ยครับ
มันไม่มี
ไม่มีบอกชื่อเลยแล้วเราดูเราไม่รู้จักเลยครับ
ถ้าไม่รู้เราก็ต้องไม่ให้คะแนนมัน
แล้วมันจะมีเหมือนกันไหมครับสมมติเราจับที่นี้ครับมี5ตัวแล้วไปจับที่อื่นมันจะมีเหมือนกัน
คือแมลงจะเป็นประเภทใดอยู่ที่ว่าน้ำตรงไหนถ้าเราไปดูในคลองจะไม่มีมากเท่านี้แต่ในนี้จะรวมกับทุกแห่งไปจับน้ำในภูเขาจะมีอีกอย่างหนึ่งแต่น้ำในบึงจะเป็นอย่างหนึ่งแต่มันก็จะบอกได้ว่าบริเวณที่เราจับนั้นน้ำเป็นยังไง
แล้วบึงกับคลองมันต่างกันยังไง
บึงเนี่ยครับเป็นแอ่งน้ำใหญ่ๆที่น้ำไม่ค่อยไหล แต่ถ้าคลองนี่คือน้ำจะไหลขึ้นไหลลงตลอดเราคุยกันมานานแล้วครับเราไปลงมือกันเลยดีกว่า
โอเค
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอากะละมังไปตักน้ำก่อนนะครับ ตักนี้ใช่ไหมครับปั๊บโอ้โหแต่น้ำก็ดูใสเหมือนกันนะครับเนี่ย
ทาน เจอไหม มีไหม
ยังไม่เห็น
เราลองตักบ้างดิ ตักเลย เรามาหาในนี้ดิ
เราได้แมลงจากในน้ำติดขึ้นมาในกระมังแล้วตอนนี้เราก็จะไปดูกันแล้วว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ในนั้น
ได้เวลาที่นักสืบสายน้ำจะทำงานกันแล้วครับแหมชักอยากรู้ซะแล้วสิว่าหนุ่มๆเขาจะเจออะไรกันบ้าง
ต้องหาดีๆต้องเอายกขึ้นมาดูต้องยกขึ้นมาดูเนี่ยจับอันนี้ขึ้นมาเลยพืชน้ำเป็นบ้านของสัตว์มันพืชน้ำที่อยู่ของสัตว์พวกนี้
ปลาว่ายอยู่
ปลาอะไรรู้จักไหม
ปู นี่
เอาปูเขาอย่าให้มันตายค่อยๆถนอมมันหน่อย
ไปน้ำก่อน แล้วไปดูคะแนนกันไป
เดี๋ยวเรามาเช็คแมลงเพื่อเทียบคะแนนกันครับ
สีของเราตัวไหน โอ้โหเห็นแล้ว
ตัวเล็กๆมันไม่มีชื่อหรอกพี่โอม
3
พี่โอมดึงออกฮะ
นี่ครับของโอมมีปลาครับเอามีปูลำห้วยครับ
ตอนนี้นะครับเราได้ตัวเลขออกมาแล้วนะครับเราได้เลข6นะครับ
น้ำค่อนข้างสะอาดโอ้โหแสดงว่าน้ำสะอาดครับ
ใช่ครับโหวันนี้นะครับมาเที่ยวที่คลองลัดมะยมนี่สนุกมากๆเลยนะครับแถมยังได้ความรู้เรื่องคลองอะไรอีกด้วย
ใช่
ยอด
ถ้ามันดีอย่างนี้นะครับก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำนะครับ
น้ำในแม่น้ำลำคลองนั้นต้องช่วยกันทุกคน ไม่ทิ้งขยะลงไปหรือว่าถ้าเห็นขยะก็ช่วยกันเก็บ นะครับเราต้องมีน้ำเหล่านี้ไว้ให้หลานๆได้ใช้กันต่อไป
ขอขอบคุณคุณลุงชวนมากเลยนะครับที่พาพวกเราเนี่ยมาให้ความรู้แล้ววันนี้พวกเราสนุกมากๆเลย
ใช่เลยครับ
ใช่ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน
เราจับมาแล้วก็ต้องปล่อย
ที่เดิมให้มันอยู่ของมันในบ้านนะครับ
แมลงอะไรเอ่ย กระโดดได้สูงตั้ง 70 เซนติเมตร โอ้โห ตัวเล็กนิดเดียว ทำไมกระโดดสูงจัง แมลงอะไรนะ รอพบคำตอบช่วงหน้านะครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลกันค่ะ ทะเลที่พี่แตงว่าเนี่ยจะอยู่ในภาพสัตว์น้ำแสนสวยทะเลสดใสยังไงล่ะคะ
เรื่องเด็กๆ เรื่องเด็กๆ
เจ้าเพลี้ยกระโดดดำนั่นเอง ที่กระโดดได้สูงถึง 70 เซนติเมตร ทั้งที่มีลำตัวยาวแค่ 6 มิลลิเมตรเท่านั้น ที่มันโดดได้ขนาดนี้เพราะมันเก็บสะสมพลังงานไว้ที่กล้ามเนื้อขา แล้วปล่อยออกมาเวลาที่กระโดดยังไงล่ะ อย่างนี้ต้องเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆครับ
ได้เวลาที่เพื่อนๆจะไปเก่งกันแล้วนะครับ
ถ้าเกิดอยากรู้นะคะว่าจะไปเก่งในด้านอะไร
ก็ต้องไปดูในช่วง
ชวนกันเก่ง